มันสุดยอดเลยนะเว้ย
กูรู้ว่ามันดีแต่ไม่ชอบปืนฟอง
ซื้อกุญแจ
ตายอ่ะกระบอกนั้นนะ
ถ้าโกงกันนะกูยิงไม่โดนหรอก
อ่ะ
เอ้ยกดละ
ไม่มีกระจกแล้วเห็นปะโหเฮีย ใส่ไรสิว
โอ้โหไม่มีอะไรเลย
กระจก
มีหมูเตะซะด้วย
ว้าว
เมื่อกูเปิดยังโอ้โหไอ้เหี้ย
เปิดไปแล้วหนึ่งกล่อง
ปลาจัวเลยดิ
เปิดกล่องแล้วเปิดกล่องหนึ่ง มาเปิดกิโลวัตต์สักกล่องหนึ่ง เอ้ย
โอ้โหแล้วเติมไม้ด้วย
โอ้โหไม่มีอะไรเลยวะ
ซื้อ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 กะเพราไปกับซื้อร้านคือมันต่างกันยังไงอะ
ซื้อกะเพรากับซื้อร้าน ซื้อร้านแพงกว่าเยอะเลยนะเว้ย เหี้ย
ปิงอะ
อ๋อมันกลัวเลย
คูลดาวนานอะ
ใช่กูดาว
มีเหรอ
เออ